กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไลฟ์นี้นะคะ Magrood ตั้งใจจะไลฟ์ให้มันจบในไลฟ์เดียวเลยนะคะ คือหัวข้อเรื่องเข้าใจการเมืองสวีเดนและการปรับตัวนะคะ ข้อมูลนะคะ คือว่าเมื่อตอนเช้าเนี่ย Magrood ได้สรุปข่าวสั้นๆให้แล้วนะคะว่า ของสวีเดนเนี่ยเขาจัดตั้งรัฐบาลใหม่เสร็จแล้ว แล้วมีพรรคเข้าร่วมรัฐบาลอยู่ 3 พรรคนะคะ แล้วก็มีคนถามมาว่ารัฐบาลใหม่ทำไม SD ถึงไม่ได้เข้าร่วมนะคะ ไลฟ์นี้มา Magrood จะอธิบาย ให้สั้นกระชับและกระจ่างจบในไลฟ์เดียวนะคะ โอเค มาดูกันเลยค่ะ อันแรกเลยนะคะ มาดูข่าวเกี่ยวกับเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลนะคะ ข่าวนี้นำมาจากเว็บไซต์ 8sidor.se ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่ Magrood ให้ความเชื่อถือนะคะข่าวเขาบอกว่า Tre partier i regeringen นะคะ มี 3 พรรคในรัฐบาลนะคะ I september var det val i Sverige เมื่อเดือนกันยาเนี่ยนะคะ มีการเลือกตั้งที่สวีเดน Nu blir det en ny regering med Ulf Kristersson som ledare ตอนนี้ก็จะมีรัฐบาลใหม่นะคะ โดยมีคุณ Ulf Kristersson เนี่ยเป็นผู้นำหรือเป็นหัวหน้ารัฐบาล Han blir statsminister เขาเนี่ยจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีนะคะ I regeringen ska det vara tre partier ในรัฐบาลนี้จะมีพรรคอยู่ 3 พรรคนะคะ De är Moderaterna, Liberalerna och Kristdemokraterna ซึ่ง 3 พรรคเหล่านี้ก็ได้แก่พรรค Moderaterna, Liberalerna แล้วก็ Kristdemokraterna นะคะ Sverigedemokraterna ska inte vara med i regeringen พรรค Sverigedemokraterna เนี่ยนะคะ หรือ SD เนี่ยนะคะ จะไม่ได้เข้าร่วมรัฐบาล ไม่ได้เป็นรัฐบาลด้วย Men de ska jobba ihop med regeringen แต่พวกเขาเนี่ยจะทำงานร่วมกันกับรัฐบาลนะคะ Jobbar ihop Jobbar ihop แปลว่าทำงานร่วมกัน ska เป็นการวางแผนตั้งใจนะคะ ว่าจะทำงานร่วมกันนะคะ พรรคนี้ไม่ได้เข้าร่วมรัฐบาลก็จริง แต่จะทำงานร่วมกันกับรัฐบาลนะคะ Det berättade ledarna för de fyra partierna på en träff för journalister idag ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะคะ หัวหน้าพรรคทั้ง 4 พรรคเนี่ยได้กล่าวแก่นักข่าวในวันนี้คือวันศุกร์ ก็คือเขาแถลงข่าวนั่นเองนะคะ โอเคนะ Jimmie Åkesson sa att det viktigaste för Sverigedemokraterna är att mycket av deras politik blir verklighet. Och så kommer det att bli, sa han. แล้ว Jimmie Åkesson เขาก็บอกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ det viktigaste อันนี้แปลว่าสำคัญที่สุด สิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะสำหรับพรรค Sverigedemokraterna หรือ SD เนี่ยนะคะ ก็คือนโยบาย politik นอกจากจะแปลว่าการเมืองแล้ว ยังแปลว่านโยบายทางการเมืองนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเขาก็คือนโยบายการเมืองของเขาส่วนใหญ่เนี่ยมันได้กลายเป็นความจริง Bli verklighet verklighet ก็คือความจริงนะคะ ไม่ใช่แค่นโยบายในกระดาษนะ Och så kommer det bli sa han แล้วเขาก็กล่าวว่านโยบายของเขาเนี่ยจะได้นำมาใช้จริงๆนะคะ โอเค อันนี้เป็นข่าวนะ ทีนี้ไปดูอีกแหล่งข่าวอีกแหล่งหนึ่งนะคะ Magrood ดูมาจากของSVT นะคะ รู้สึกว่าจะเป็นช่อง Magrood ใช้แอปอันนี้นะ ไปค้นดูได้ SVT Nyheter ก็คือข่าวของ SVT SVT เป็นสถานีโทรทัศน์ของสวีเดนนะคะ เป็นสถานีโทรทัศน์ไม่ใช่เอกชนนะคะ เป็นของภาครัฐ ซึ่งทางสวีเดนเนี่ยนะคะ รายการช่องทีวีของทางภาครัฐเนี่ยจะไม่มีโฆษณานะคะ เขาจะเก็บค่าธรรมเนียม Public Service ก็คือ Public Service ก็คือบริการสาธารณะเนี่ยจากประชาชนนะคะ เก็บค่าธรรมเนียมเพื่อที่เขาจะได้ทำรายการทีวีได้โดยไม่ต้องพึ่งนายทุนนะคะ โดยรักษาความเป็นกลางของเขาได้ให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะ มาดูต่อนะคะ โอเค ถ้าใครมีคอมเมนต์เขียนมาได้นะคะ อันนี้ Magrood ตัดมาบางส่วนเท่านั้นนะคะคนที่ดูทาง TikTok จะไม่เห็นภาพนะคะ แต่เดี๋ยว Magrood จะส่งคลิปขึ้นให้ทีหลังนะ หวังว่าจะทันเวลานะคะเขามีบอกว่า det här program สัญญาที่เขาทำสัญญาเขาเรียกว่า Tidöavtalet นะคะ ก็คือสัญญาหรือข้อตกลงที่เรียกว่า Tidö นะคะ Magrood ไม่ได้ตามข่าวนะ ใครทราบรายละเอียดเล่ารายละเอียดให้กันฟังได้ โอเคนะ ตรงนี้เขาบอกว่าเอามาเฉพาะที่สำคัญสำคัญนะ ที่จะเกี่ยวข้องกับคนไทยที่สุดนะคะ Det här programmet innebär en mycket stor politisk kursändring för Sverige เขาบอกว่าโครงการนี้หรือว่าโปรแกรมไม่ใช่โครงการ โปรแกรมนี้คือสัญญาที่เขาทำกันมามีความยาว 60 หน้าเนี่ยนะคะ มันเป็นการเปลี่ยนทิศทาง kursändring kurs ไม่ได้แปลว่า course อย่างเดียวนะคะ แปลว่าทิศทาง ändring แปลว่าการเปลี่ยน เป็นการเปลี่ยนทิศทางทางการเมืองสำหรับประเทศสวีเดนเลยนะคะ ก็คือเหมือนกับลมเปลี่ยนทิศนะคะ เปลี่ยนทิศทางนะ เปลี่ยนทิศทางไปอย่างไร ก็คือมันจะมีนโยบายหลักๆนะคะ ที่เขามีความเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็คือเรื่องอาชญากรรมนะคะ เรื่องนโยบายคนต่างด้าว เรื่องนโยบายพลังงาน แล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง Magrood จำไม่ได้นะคะ เดี๋ยวไปดูข่าวกันต่อได้นะ อันนี้เขาบอกว่า vilket เขาถามว่า vilket parti har fått igenom mest politik พรรคไหนนะคะ พรรคไหนเนี่ยที่ต่อรองแล้วได้เยอะที่สุดนะคะ ทั้ง 4 พรรคเขาเจรจาต่อรองกันใช่ไหม แล้วก็มี 3 พรรคที่ได้เป็นรัฐบาล แต่พรรคที่ไม่ได้เป็นรัฐที่ไม่ได้เข้าร่วมรัฐบาลคือ SD เนี่ยนะคะ เขาไม่ได้เข้าร่วมรัฐบาลก็จริง แต่เขาต่อรองให้นโยบายของเขาเนี่ย ก็คือให้รัฐบาลให้ 3 พรรคเนี่ยเอานโยบายของเขาไปดำเนินการนะคะ เป็นการต่อรองกัน ซึ่งเขามองว่าในแง่ของการเจรจาต่อรองแล้วนะ SD เนี่ยเป็นผู้ที่ชนะคือได้ดั่งใจตัวเองมากที่สุด SD är den stora sakpolitiska vinnaren. Vinnare แปลว่าผู้ชนะ ผู้ชนะทางด้านนโยบายนะคะ ในด้านการปฏิบัติงาน SD เนี่ยเขามองว่าเป็นผู้ชนะถึงแม้จะไม่มีที่นั่งในสภาก็ตาม เพราะว่าคนที่มีที่นั่งจะต้องเอานโยบายของ SD ไปปฏิบัติตามข้อตกลง Tidöavtalet นะคะ โอเค ต่อไปเขาบอกว่าสิ่งที่ SD ได้นะคะ ที่ SD ได้ที่พรรคอื่นพรรคร่วมรัฐบาล 3 พรรคนั้นจะต้องนำไปปฏิบัติตามนะคะ ก็คือว่า ทำไมเขาจะต้องทำตาม ก็เพราะว่า SD จะร่วมมือกับเขาจะให้การสนับสนุนนโยบายของเขา ถึงแม้จะไม่มีที่นั่งก็ตามนะ Man har fått gehör för stora delar av sin politik på kriminalpolitikens område นะคะพรรคนี้นะคะพรรค SD เนี่ยเขาได้การรับฟังนะคะ คือนโยบายของเขาที่เกี่ยวกับด้านอาชญากรรมเนี่ยนะคะ เป็นนโยบายที่พรรคอื่นๆเนี่ยจะต้องรับฟังแล้วนำไปปฏิบัติตามนะคะ ส่วนใหญ่ไม่ใช่ทั้งหมดนะคะ ไม่ใช่นโยบายทั้งหมดนะ ต่อไปอันนี้คือสิ่งที่ SD เขาได้นโยบายของเขานะคะ ต่อไป och när det gäller migrationspolitiken frågor som är allra viktigast för SD อีกส่วนหนึ่งที่ SD ได้ดังใจปรารถนาของเขานะคะ ก็คือนโยบายเกี่ยวกับด้านคนเข้าเมืองนะคะ ซึ่งเป็นประเด็นที่สำคัญที่สุดสำหรับ SD เขาก็ได้นะคะ ได้หมายความว่า 3 พรรคที่ร่วมรัฐบาลเนี่ยจะต้องปฏิบัติตามนโยบายของเขา หรือฟังนโยบายของเขานะคะ ตรงนี้Magroodตัดมาอีกตอนหนึ่งนะคะ คือ เกี่ยวกับเรื่องนโยบายเกี่ยวกับคนต่างชาตินะคะเขาบอกว่า Syftet nu ska vara att så få som möjligt ska beviljas uppehållstillstånd วัตถุประสงค์ของเขาตอนนี้นะคะ นโยบายด้านคนเข้าเมืองของเขา วัตถุประสงค์ตอนนี้ก็คือจะอนุมัติใบอนุญาตอยู่อาศัยให้คนเนี่ยให้น้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะคะ ก็หมายความว่าแปลไทยเป็นไทยง่ายๆ ต่อไปจะขอใบอนุญาตอยู่อาศัยยากขึ้น เพราะว่าเขาต้องการจะลดจำนวนคนที่จะได้ใบอนุญาตอยู่อาศัยที่นี่นะคะ Syftet nu ska vara att så få som möjligt ska beviljas uppehållstillstånd แปลว่าวัตถุประสงค์ตอนนี้คือว่าจะให้คนเนี่ยจำนวนน้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะคะ ที่จะได้รับอนุมัติใบอนุญาตอยู่อาศัย โอเคนะ ต่อไป อันนี้เขาบอกว่า Därför kompenseras partiet med ett ökat sakpolitiskt inflytande เนื่องจากว่าพรรค SD ไม่ได้เข้าร่วมรัฐบาล ก็เลยต้องชดเชยให้เขานะคะ Kompensera แปลว่าชดเชย พรรคเนี่ยก็เลยได้รับการชดเชยโดยการ ได้นโยบายของพรรคเนี่ยจะได้ ถูกนำไปปฏิบัติมากขึ้นนะคะ อันนี้ก็ข่าวนี้นะคะ Magrood เอามาจากข่าว ที่สรุปให้ฟังมาจาก 8 sidor นะ แล้วก็ส่วนที่เป็นรูปแล้วก็ตัวหนังสือดำๆเนี่ยนะคะ เอามาจากข่าวนี้ลองไปค้นดูได้นะคะ หัวข้อมันคือ Mats Knutsson de har fått igenom mest i Tidöavtalet นะคะเขาออกข่าวเมื่อวันนี้ตอนบ่าย 2แล้วก็อัปเดตบ่าย 3 5 นาทีนะใครที่ต้องการอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมอ่านข่าวทั้งหมดเนี่ยนะคะให้ไปอ่านได้ตรงนี้นะคะแล้วใครที่ลืมบอกว่าใครที่สนใจนะคะที่จะวางแผนการเรียนภาษาการทำงานนะคะติดต่อ Magrood.se หรือว่าติดต่อ Magrood ค้นหาคำว่า Magrood นะคะที่ช่องทางไหนก็ได้นะคะเห็นหัวล้นๆปากใหญ่ๆเสียงแบบนี้นะคะก็คือมาถูกที่แล้วนะคะตรงนี้การเมืองเป็นเรื่องสำคัญต่อชีวิตของเรานะคะการเมืองเป็นเรื่องสำคัญต่อชีวิตของเราเพราะฉะนั้นติดตามดูนโยบายของเขาแล้วก็ปรับตัวคนเราสมัยก่อน Magrood เคยบอกว่าคนเราเนี่ยนะจะเปลี่ยนตัวเองด้วย2วิค่ะคือวิแรกคือวิสัยทัศน์นะคะวิที่2คือ วิกฤตค่ะนะคะอย่ารอให้วิกฤตมาถึงตัวแล้วค่อยพัฒนาตัวเองนะคะถ้าต้องการจะ เรียนภาษานะคะหลังจาก ที่ผลการเลือกตั้งออกมาแล้วเนี่ยนะคะก็มีความเปลี่ยนแปลงเยอะมากเยอะมากในหน่วยงานราชการด้วยนะคะโอเคเจอกันโอกาสต่อๆไปขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ